โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby.com อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2022 เหมือนเดิมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเล่นแมตช์ออนไลน์ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ หลังจากที่ผมก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะ โอเคผมก็เข้ามาจัดตัวผู้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผม จะมาเล่น แมตช์4แมตช์ล่าสุดนะครับผมชนะ 3 แพ้ 1 นะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเจอทีมโหดหรือเปล่านะครับในคลิปนี้ ก็ถือว่าสูสีนะครับผมสูสีนะ โอเคเขามีตัว 93 ตัวนะผมมี 4 นะครับเพราะว่ามีผู้รักษาประตูด้วยที่ 90 นะ เอาละครับมาครับเจอกับผู้เล่นไม่รู้ว่าประเทศไหนเหมือนกันนะ ผมมาในระบบ 4-4-2 ครับเกมนี้ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะทุกคน เขามาในระบบ 4-3-3 นะตัวนี้ครับ โอเคมาดูว่าใครจะ เป็นฝ่ายเก็บชัยได้นะครับในเกมนี้ มาฮะจะเริ่มเคลียร์บอลแล้วเอาละครับเริ่มเกม จังหวะนี้เปิดยาวขึ้นหน้ามา บอกที่ ใครมีแรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ด ยังยึกยักยึกยักอยู่เปิดเข้ากลางมา ข้ามมาถึงฝั่งซ้าย ส่งต่อให้ ริมเส้นเปิดตัดเข้ามาจังหวะนี้ถึงหรือเปล่าโอ้โหยังได้อยู่ แล้วมงลูกนี้ เข้ามือของอลิสันครับ จังหวะนี้ขอบึ้มยาวขึ้นมา อะไรครับเก็บได้แต่มงไม่ดี โอ้โห เคลียร์กับหลังไปเลยนะครับ ที่ซิลวา เดเบเล่ครับ จังหวะนี้เปิดเข้ากลางมายังติดอยู่โหบอลเป็นของเขาแล้วจังหวะนี้เดเบล่ายิงโอ้โห ติดเซฟครับแม่ ยังไม่ได้ครับ โอ้เนี่ยเคลียร์กันไม่ขาดนะครับบอลตรงกลาง ดิยองลิสัน จังหวะนี้ต้องเคลียร์ไปก่อนเลยครับ ให้ผลหน้าประตูอาเลยครับผมเป็นบอลสวนกลับ บอลถึงโอ้โหมีถึงแกเรตเบล เอาละครับคุณอาเกโรเอาจังหวะนี้ขอยิงเลยกัน เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห เป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูนะครับ นี่ครับ เปิดมาแล้วโหโดนฉกได้กุนอาเกโรครับยิงไกลลูกนี้ ก็เรียบร้อยไปเลยนะครับ เปิดเบาไปนี่ครับโอ้โห เอาเลยครับขึ้นนำไป1-0ครับ ในนาทีที่ 23 เท่านั้น ความผิดพลาดนี้โทษใครไม่ได้เลยครับ เอาเลยครับ เดมเบเล่ จุดนี้เปิดยาวขึ้นหน้ามาให้กุนวิ่งครับแต่ก็ลึกเกินไป ดียองเปิดเข้าผู้รักษาประตูเลยครับ จังหวะนี้ คว้างไก่มาเอาเลยครับคว้างไม่ดีเหมือนกัน เปิดมาเอาเลยครับถึงด้วย แรดฟอร์ดโอ้โหนิ่งไปครับ ขาตายเอายังได้อยู่ ส่งต่อให้เดเบเล่ยิง เดเบเล่ยิงอีกทีก็เข้า2ครับลูกนี้ อย่างครับเปิดยาวขึ้นหน้ามา เอาละครับถึงคุณเอาเกโร ดึงจังหวะรอเพื่อนครับ ส่งต่อให้เนมา ส่งให้ชิเชนโก้ครับชิเชนโก้มีเสาสองโอ้โห โดน ทางด้านฟานไดครับมาโฉกไปก่อน เป็นบอลสวนกลับของฝ่ายตรงข้ามบ้างครับแล้วจังหวะนี้จะเปิดข้ามฟากก็ ลึกเกินไปนะครับนะต้องเคลียร์ออกมาก่อน จังหวะนี้ถึงหรือเปล่าแล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปครับมา ก็ซิตี้นะครับนำอยู่1-0เท่านั้น จากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูนะครับที่ ส่งบอลมาไม่ดีนะครับสั้นเกินไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับว่าทั้ง2ทีมนะครับจะแก้เกมกันมายังไงครับ แต่ผมอาจจะ ไม่เปลี่ยนตัวนะครับผมเพราะว่ายังไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เอาละครับเขาเปลี่ยนตัวผู้เล่นมา3ผู้เล่นเลยนะครับ น่าจะเอาจริงแล้ว <laughs> เอาจริงว่ะ จังหวะนี้เปิดมาเอาแล้วจะแม่นหรือเปล่าผู้รักษาประตูอ่านเกมไว้แล้ว ที่คุณอัลเกโร ส่งต่อมาเอาแล้วครับโดนฉกไปได้ ยังได้อยู่ครับลีโอเนลเมสซี่ลากเข้ามาตรงกลางแล้วกิสมันโอโหเป็นทางด้านออนตัวกิสมันครับที่เปลี่ยนลงมาครับสามประสานกองหน้า เอาละครับตีเสมอได้ครับทันเวลานะครับผม1-1ครับ ดูการแก้เกมนี่น่าสนใจมากนะ แล้วจังหวะนี้เปิดมา เปิดเข้ามาตรงกลางครับบอลที่มาเน่ เควินเดบอย ไลน์สเตอร์ลิงครับคายวอลเกอร์ปาดเข้ามาข้างใน แกเรตเบลฮูยติดเซฟครับลูกนี้ ยังไม่ได้ครับ เจ็ดทางด้านคูตัวนะครับน่าจะเป็นคูตัว ครับ จังหวะนี้ขอแม่นๆหน่อยแล้วกันนะครับทางด้านเควินเดบอย แล้วเปิดเข้ามาปีเก้ขึ้นหม่งลูกนี้หูยังติดเซฟได้ครับแม่ ยังติดเซฟอยู่ ถือว่าหม่งดีนะครับแต่ก็ ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับทางด้านคูตัว เปิดเข้ามาอีกครั้งคายวอลเกอร์ ขึ้นหม่งลูกนี้ก็เบาไปหน่อยครับ เมสซี่เลยครับเป็นบอลเคลียร์ออกมา มาคัสแรดฟอร์ด เอาละครับโฉกได้จังหวะนี้กุนอาเกโรยกหนึ่งครั้ง จังหวะนี้ขอเน้นๆโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับมา2-1ครับขึ้นนำอีกครั้งจากกุนอาเกโรครับประตูที่2ของเขาในเกมนี้ด้วย นี่ครับการหม่งนะครับผมแล้วก็ยกหลบมาจังหวะนี้ครับ ดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูก็ไม่พลาดเลยครับจังหวะนี้ของคุณ เอาละครับขึ้นนั่นอีกรอบครับในนาทีที่69ครับ เกมยังไม่จบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วมาอีกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหกะจะทำชิงกันเอาแล้วจังหวะนี้เควินเดอะบอยขอเน้นเน้นโอ้โห หลุดหลังออกไปครับแม่ เฮ้ยเดอะบอย ทำอะไรครับเนี่ย โอ้พลาดยากมากนะครับผม แต่พลาดไปแล้วนะไม่เป็นไร เฮ้ยเป็นทางด้านโอบักนะครับผมไม่ใช่ทางด้านกุตัวนะผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้าม ทางด้านโอบักนะครับ ทีนี้เคลียร์ออกมา เอาละครับบอลอยู่ที่อองตัวคิดมัน โฉกได้เอาเลยครับกุนอาเกโร ส่งต่อไป ส่งต่อมาจังหวะนี้ยังไง โอ้โหผู้เล่นเสื้อสีฟ้านี่เต็มไปหมดเลยครับหน้ากรอบเขตโทษแล้วโอ้โหติด แล้วยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับโอ้โห ทางด้านเกเรตเบลนะครับโฉกออกมาจากขาเลย ปีเก้ไปเล่นหน้าประตูนะครับไม่เคลียร์ออกนะครับผม ดูครับเนี่ยเอ้ยเป็นฟานไดนะครับขออภัย <laughs> ฟานไดขาตายนะครับผมโดนฉกไปได้3-1ครับ ในนาทีที่86นะครับ ช่วงนี้ บอลถึงหรือเปล่าเลยครับเก็บได้ปิเก้ ฟานได เปิดยาวขึ้นมา ยังติดอยู่ครับ ถึงเวลา3นาทีเท่านั้นแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับผมโอ้โหเกมนี้ก็ เหมือนจะ ไม่มีอะไรนะครับผมแต่ก็ผิดพลาดจากผู้รักษาประตูนะครับในลูกแรกนะครับทำให้ซิตี้ขึ้นนำนะครับผมแล้วก็ หลังจากปรับเกมครึ่งหลังนะครับเขาก็ตีเสมอตีไข่แตกมาได้นะครับ1-1นะครับ แต่ก็อีก2ลูกนะครับก็เป็นการผิดพลาดนะครับ ของ ผู้เล่นของฝ่ายตรงข้ามทั้งนั้นเลยนะครับผมนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ